ประสบอุบัติเหตุนะครับเล่นฟุตบอลแล้วก็เข่าเหมือนกับว่าเข่ามันบิดนะครับหลังจากนั้นก็มีอาการเรื้อรังมาประมาณเกือบ10 ปี
มีวันหนึ่งไปตีแบดออกกำลังกายแล้วขาขวามันบวมแล้วก็เจ็บมากก็เลยลองมารักษาดูครับ
อาการก่อนเริ่มคือจะมีบริเวณตึงบริเวณหน้าเข่าครับกับด้านข้างนะครับด้านข้างขาขวานะครับของเข่าซึ่งสาเหตุหลักๆเกิดจากการตอนซ้อมกีฬานะครับ
จริงๆเป็นมานานแล้วครับแต่ว่ารอบล่าสุดมันเป็นแล้วมันไม่หายครับ
บางทีเราเดินขึ้นลงบันไดอ่ะมันจะเจ็บโมเมนต์ที่ทั้งลงทั้งขึ้นเลยครับมันจะเจ็บแล้วก็เวลาเราลงจากเตียงเนี่ยครับจังหวะที่เราจะลุกขึ้นอย่างนี้มันก็จะเสียวแล้วรู้สึกเสียวที่ตรงเข่าแล้วครับ
ตั้งแต่เข้ามาก็พนักงานเจ้าที่ที่นี่ก็ดูแลดีครับเป็นกันเองมากได้คุยคุณหมอเลยคุณหมอนี่เก่งจริงๆนะครับส่วนเครื่องไม้เครื่องมือก็ผมว่าที่นี่ก็ทันสมัยนะครับแล้วก็มาทำให้เราดีขึ้นจริงๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับที่นี่ครับ
ด้วยความที่ช่วงนั้นนะครับก่อนแข่งอาจจะซ้อมหนักก็เลยเหมือนกับอยากหาสูตรเร่งรัดในการรักษาที่ได้ประสิทธิภาพไวที่สุดแล้วก็ส่งผลดีกับระยะยาวไม่มีผลข้างเคียงครับคือก็ดูรีวิวดูเรื่องของประวัติการรักษานู่นนี่นั่นจากคนที่เคยรักษามาก่อนนะครับบวกกับด้วยความที่ไบร์ทอาจจะเป็นนักกีฬาด้วยไบร์ทก็เลยค่อนข้างจะซีเรียสกับการรักษาที่กระดูกและข้อจริงๆอะครับใช่ก็เลยเลือกที่จะมารักษาที่นี่แล้วสาขาราชพฤกษ์เนี่ยดีตรงที่ว่ามันเดินทางง่ายสำหรับที่พักไบร์ทอยู่โซนตลาดพลูด้วยครับ
อาครับผม
ใช่
รู้สึกว่าอยากลองทางเลือกที่อาจจะหายหรือว่าดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกที่นี่ครับ
มันหัวเข่ามันมั่นคงขึ้นนะครับในการเดินในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพอครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยผมก็เริ่มออกกำลังกายแล้วเริ่มวิ่งได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ
ก็หลังจากรักษาก็อาการดีขึ้นแทบจะหายเลยแหละครับก็คือข้างซ้ายนี่คือ 100% เลยครับอาการแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
ตอนนี้อาการดีขึ้นถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อะตอนนี้อยู่ประมาณ 95-97% แล้วเกือบร้อยนะครับก็เรื่องของอาการตึงปวดต่างๆอะดูได้ผลดีเลยนะครับแล้วก็เรื่องของระยะเวลาการรักษาถือว่าสั้นนะครับ
ตอนนี้กลับมาเล่นกีฬาปกติแล้วครับก็แทบจะไม่มีอาการเจ็บเลยครับ
จริงๆมันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งที่2แล้วนะมันไม่เจ็บแหละมันก็รู้สึกแบบโอเคมีกำลังใจนิดนึง
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมว่าการรักษาในแนวทางนี้มันไม่ทำให้เราไม่เจ็บตัวนะครับแล้วก็ไม่ช้ำแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยในระหว่างการรักษาเนี่ยไม่ต้อง หยุดพักอะไรนานๆนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำเลยครับที่นี่ครับ
ก็ถ้าเกิดมีอาการก็รีบเข้ามารักษาก่อนดีกว่าครับรักษาตั้งแต่อายุน้อยน่าจะหายได้เร็วกว่าครับ
คุ้มค่ากับเรื่องของหนึ่งเลยเรื่องของ knowledge ที่คุณได้นะครับหลังแม้ว่าคุณจะหายกลับไปแล้วคุณจะไม่กลับมาเป็นอีกเพราะคุณจะรู้แล้วว่าวิธีการดูแลตัวเองที่คุณอาจจะแบบลืมไปตกหล่นไปยังไงบ้างนะครับทั้งก่อนเล่นหลังเล่นกีฬานะครับผม
แนะนำว่า มาหาหมอกระดูกโดยตรงดีกว่า แล้วก็ให้เขาคือวินิจฉัยวินิเคราะห์แบบให้มันถูกจุดดีกว่าครับแล้วก็อย่าปล่อยไว้นาน ซึ่งผมเป็นเคสที่ปล่อยไว้นาน ผมก็ไม่ค่อยแนะนำใช่เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นที่กระดูกหรือเป็นที่กล้ามเนื้ออะไรยังไงครับก็แนะนำให้รีบมาดีกว่า